จ่าชี้เป้าขยบสกอร์วิเคราะห์ลูกหนังสไตล์จ่าแตงท็อปโฟที่จะอยู่เคียงข้างนักลงทุนทุกคนทาง toonunited วันนี้ผมจ่าแตงท็อปโฟก็คัดสรรฟุตบอลมาให้ 3 คู่ด้วยกันนะครับไปกันที่ศึกฟุตบอลพรีเมียร์ลีกอังกฤษคริสตัล พาเลซพบกับแอสตัน วิลล่าพาเลซเจ้าถิ่น 5 เกมหลังสุดในทุกรายการฟอร์มการเล่นก็ต้องบอกว่าช่วงนี้ค่อนข้างดูดีเลยนะครับพวกเขาชนะถึง 3 เกมด้วยกันแล้วก็แพ้เพียงแค่ 2 เกมเท่านั้นโดยที่เกมนัดล่าสุดนะครับก็เพิ่งจะบุกไปเอาชนะทางด้านของฟูลแลมมา2-0โดยที่ทางฝั่งของคริสตัล พาเลซตอนนี้อยู่อันดับที่ 13 ของตารางคะแนนมี 33 คะแนนด้วยกันส่วนทางฝั่งของแอสตัน วิลล่า 5 เกมหลังสุดในทุกรายการฟอร์มกันเล่นก็ต้องบอกว่าค่อนข้างดูดีเลยนะครับเพราะว่าพวกเขาแพ้เพียงแค่เกมเดียวเท่านั้นแล้วก็ไม่แพ้ใครมา 4 เกมติดต่อกันแบ่งเป็นชนะ 2 เสมอ 2 เกมโดยที่เกมนัดล่าสุดก็เพิ่งจะเปิดบ้านเอาชนะทางด้านของเชลซีได้2-1โดยที่ทางฝั่งของแอสตัน วิลล่าตอนนี้อยู่อันดับที่ 8 ของตารางคะแนนนะครับมี 42 คะแนนด้วยกันในแง่ของ Head to Head นั้นก็เท่ากันเลยนะครับต่างฝ่ายต่างชนะกันได้ 2 ครั้งแล้วก็เสมอกันไปอีก 1 ครั้งครับดัชนีเกมคู่นี้นะครับมองว่าเสมอในเสมอกันต้องบอกว่าพาเลซแม้ว่าฟอร์มการเล่นช่วงระยะหลังๆจะดีก็ตามแต่ก็ต้องบอกว่าพวกเขาเก่งเฉพาะนอกบ้านนะครับถือว่าเป็นทีมที่น่าสนใจจริงๆนะครับเพราะว่าเล่นในบ้านค่อนข้างที่จะเก็บผลการแข่งขันไม่ได้และก็โดยตอนนี้นะครับโดยที่พวกเขาเนี่ยแพ้ไม่ชนะใครมา 3 เกมติดต่อกันเลยนะครับผมส่วนทางฝั่งของแอสตัน วิลล่าที่ช่วงนี้ฟอร์มการเล่นถือว่าค่อนข้างน่าดูดีเลยทีเดียวนะครับดังนั้นคู่นี้มีโอกาสที่วิลล่าบุกไปเอาชนะได้เชียร์ไปที่แอสตัน วิลล่าได้เลยครับเชลซีพบกับทางด้านของเซาแธมป์ตันครับเชลซีเจ้าถิ่น 5 เกมหลังสุดในทุกรายการนะครับฟอร์มการเล่นต้องบอกว่าช่วงนี้ย่ำแย่มากๆนะครับพวกเขาชนะเพียงแค่เกมเดียวเท่านั้นแล้วก็แพ้ถึง4เกมด้วยกันโดยเป็นการแพ้มา 3 เกมติดต่อกันนะครับโดยที่เกมนัดล่าสุดเนี่ยก็เพิ่งจะบุกไปพ่ายแพ้ต่อแอสตัน วิลล่ามา1-2 โดยที่ทางฝั่งของเชลซีตอนนี้ล่วงหล่นไปอยู่อันดับที่ 7 แล้วนะครับมี 43 คะแนนด้วยกันส่วนทางฝั่งของเซาแธมป์ตัน 5 เกมหลังสุดในทุกรายการนะครับฟอร์มการเล่นก็ต้องบอกว่าไม่แตกต่างกันเลยพวกเขาชนะแค่เกมเดียวเท่านั้นแล้วก็แพ้ถึง 4 เกมด้วยกันโดยเป็นการแพ้มา 3 เกมติดต่อกันคล้ายๆกับเชลซีเลยนะครับเกมนัดล่าสุดเนี่ยก็เพิ่งจะเปิดบ้านพ่ายแพ้ต่อไบรตันไป0-4 โดยที่เซาแธมป์ตันตอนนี้ก็ยังจมบ๊วยนะครับมีเพียงแค่ 9 คะแนนเท่านั้นครับในแง่ของ Head to Head นั้นก็เป็นเชลซีที่เหนือกว่าแต่เล็กน้อยเท่านั้นนะครับชนะ 3 จาก 5 นัดหลังสุดที่เจอกันโดยที่เซาแธมป์ตันชนะไป 2 เกมด้วยกันครับแต่ชนิดเกมคู่นี้มองว่าเชลซี 2 สกอร์ไม่ได้มีเสียต้องลุ้นเม็ด3นะครับต้องบอกว่าเซาแธมป์ตันตอนนี้พวกเขาน่าจะมอบตัวที่เรียบร้อยแล้วครับผมแล้วก็น่าจะตกชั้นอย่างเป็นทางการในไม่ช้านี้ส่วนทางฝั่งของเชลซีแม้ว่าในช่วงระยะหลังๆจะผลงานไม่ดีก็ตามแต่ช่วงนี้ 5 เกมหลังนี้พวกเขาเล่นนอกบ้านถึง 4 เกมแล้วก็แพ้นอกบ้านแต่วันนี้ได้กลับมาเล่นในบ้านซึ่งต้องบอกว่าการเล่นในสแตมฟอร์ดบริดจ์ของพวกเขานั้นค่อนข้างที่จะไว้วางใจได้คู่นี้เชียร์ไปที่เชลซีเลยครับ2สกอร์การันตีลุ้นเม็ด3ได้เลยครับไปกันที่ศึกโคปาเดเลนะครับผมบาร์เซโลนาพบกับแอตเลติโกมาดริดนะครับบาร์ซ่าเจ้าถิ่น 5 เกมหลังสุดในทุกรายการตอนนี้ฟอร์มการเล่นต้องบอกว่ายอดเยี่ยมสุดๆนะครับพวกเขาไม่แพ้ไม่เสมอใครชนะมา 5 เกมรวดเกมนัดล่าสุดในลีกก็เพิ่งจะบุกไปเอาชนะลาสปามัสได้2-2 โดยที่2-0นะครับโดยที่ทางฝั่งของบาร์ซ่าตอนนี้ขึ้นนำเป็นจ่าฝูงลาลิก้าสเปนเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับมี 54 คะแนนด้วยกันก็มี Head to Head เหนือกว่าเรอัลมาดริดอยู่นั่นเองนะครับแม้ว่าจะมีคะแนนเท่ากันก็ตามแต่ครับส่วนทางฝั่งของแอตเลติโกมาดริด5 เกมหลังสุดในทุกรายการนะครับฟอร์มการเล่นก็ต้องบอกว่ายอดเยี่ยมเช่นเดียวกันนะครับพวกเขาไม่แพ้ใครเลยชนะ 3 เกมแล้วก็เสมอไป 2 เกมด้วยกันเกมนัดล่าสุดก็เพิ่งจะบุกไปเอาชนะบาเลนเซียได้3-0นะครับโดยที่ทางฝั่งของแอตเลติโกมาดริดตอนนี้ก็อยู่อันดับที่ 3 ของตารางคะแนนนะครับมี 53 คะแนน ตามหลังบาร์เซโลนาเพียงแค่คะแนนเดียวเท่านั้นครับในแง่ของ Head to Head นั้นก็เป็นทางฝั่งของบาร์ซ่าที่เหนือกว่านะครับชนะ 4 จาก 5 นัดหลังสุดที่เจอกันโดยที่แอตเลติโกมาดริดชนะแค่นัดเดียวเท่านั้นครับดัชนีเกมคู่นี้นะครับมองว่าบาร์ซ่า1สกอร์ได้อะไรติดไม้ติดมือนะครับต้องบอกว่าทางฝั่งของบาร์ซ่าตอนนี้ฟอร์มการเล่นค่อนข้างดูดีแต่เหมือนกับว่าพวกเขาก็น่าจะเน้นเกมลีกเป็นพิเศษนั่นเองนะครับส่วนทางฝั่งของแอตเลติโกมาดริดช่วงระยะหลังๆนั้นก็ต้องบอกว่าค่อนข้างจะเก็บผลแข่งขันได้คู่นี้มีโอกาสออกหน้าเสมอกันสูงเชียร์ไปที่แอตเลติโกมาดริดคิดว่าน่าจะสามารถบุกไปยันทางฝั่งของบาร์เซโลนาได้ครับ3ตัวที่วันนี้ผมจะตั้งท็อปโฟชอบเลยนะครับก็มีแอสตันวิลล่ามีเชลซีแล้วก็แอตเลติโกมาดริดครับยังไงก็ขอบคุณด้วยที่ติดตามกันกับจ่าชี้เป้าขยสกอร์วิเคราะห์ลูกหนังสไตล์จ่าแตงท็อปโฟที่จะอยู่เคียงข้างนักลงทุนทุกคนทาง toonunited แล้วก็ฝากที่กลุ่มของพวกเราด้วยนะครับที่ LINE @ตู33นี่ผมขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับ